สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยของรถคันหนึ่งนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าจะมีรถ Mazda แดงนะครับ จริงๆเหมือนเจ้าตัวจะมีรถอยู่หลายคันนะครับ อ่า มันมีชื่อหลุดมาตอนท้ายรายการว่าชื่อคุณพีทแล้วกันนะครับ ก็คุณพีทเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ขับรถค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็จะมีการแบบ เอ่อ เอาภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ มาลงในโลกโซเชียล ก็คือเหมือนกับเห็น รถ ถ้าตามพฤติกรรมคือใน ในรายการนะครับ มันจะมีการแบบว่าลงคลิปให้ดูเยอะมากนะครับ เหมือนว่า รถคุณพีทเนี่ยเห็น รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เป็นจะต้องแบบว่าเข้าไปจี้ไปเบียดบีบแตรใส่ มีถึงขั้นแบบชนด้วยนะครับ หลายๆคลิปเลยนะครับ แล้วก็ เอาไปโพสต์ในโซเชียลว่าแบบต่อว่าตัว คนขับมอเตอร์ไซค์ ซึ่งขอแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ คือมีทั้งที่แบบทำผิด จริงๆ ฝ่าไฟแดงอะไร อันมีจริงๆนะครับ แล้วก็กับอันที่เขาก็ไม่ได้ทำผิด อย่างมันจะมีอยู่คลิปนึงที่บอกว่าเอ่อเขาขับแช่ซ้ายก็อยู่ดีก็พุ่งไปบีบแตรใส่เขาอะไรนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็สารตั้งต้นของการมาออกรายการในวันนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะครับ ขับมาตามทาง แล้วก็โอเค สมมติถนนมันสามเลนใช่ไหมครับ ก็โอเคขับเลนกลางมาปุ๊บ ปรากฏว่ามีรถช้าอยู่ตรงกลาง เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็คือเหมือนออกขวา ขวาเสร็จปุ๊บก็ตบไฟซ้ายเป็นปกติก็คือ แต่ในคลิปของ กล้องหน้ารถของของคุณพีทเนี่ย ก็คือเหมือนแบบพอเห็นปุ๊บเร่งความเร็วมาแบบความเร็วสูงมากนะครับ โอ้ปุ๊บ แล้วก็ตามหลังมาปุ๊บ แล้วก็แบบมันไปเฉี่ยวตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็มาออกรายการในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่า วันที่โอเคมันมีชนมันมีเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์เขาจริงๆ จนแบบเหมือนต้องแบบมีการผมไม่แน่ใจนะเหมือนมีการเซตเกียร์ตรงแบบตรงมือจับอะไรเงี้ย ส่วนตัว รถ Mazda ของคุณพีทเนี่ยกระจกแตก โอเค แล้วก็เลยมีการโอเคตบไฟไปจอดข้างๆทาง แล้วก็เหมือนกับเรียกประกงประกันประมาณนั้น แต่ทางเจ้าตัว ของมอเตอร์ไซค์อ่ะ เอ่อ เขาไม่คิดว่า มันเป็นความตั้งใจ เขานึกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แล้วตัวเขาก็แบบไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่า เอ่อ อยากจะรีบไปทำงานประมาณนั้นนะครับ แล้วปรากฏว่าอีกวันหนึ่ง เอ่อ คุณพีทเนี่ยไปลงคลิป แล้วก็เหมือนกับมีการต่อว่าทางเจ้าของมอเตอร์ไซค์ แล้วทางคนรู้จักก็มาถามว่า เอ้ย ใช่รถ ใช่รถพี่หรือเปล่าประมาณนั้น พอเขาไปดูเขาก็ตกใจว่าไม่นึกว่าคุณพีทเนี่ยจะขับมาด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น แล้วก็โชคดีที่ว่า เขาไม่ล้ม เพราะว่าเหมือนกับเขารถมอเตอร์ไซค์เขาเป็นรถแบบค่อนข้างใหญ่ ซึ่งถามว่ามันอันตรายไหม ก็คือถือว่าอันตรายนะครับ เลยเป็นที่มาของเทปในวันนี้ว่าแบบพฤติกรรมของคนขับ Mazda สาม ที่ค่อนข้างเป็นอันตรายนะครับ มันก็จะมีมุมมองของทาง เอ่อ กรมขนส่งตำรวจจราจรเก่าว่าอันนี้มันเป็นแบบ ผิดกฎหมายนะครับ ว่าแบบทางขับรถโดยประมาทเพื่อจะทำแบบเหมือนแนวๆว่าประมาทอาจจะทำให้ผู้อื่นแบบว่าถึงแบบถึงแก่ชีวิตได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็สามารถจะ เอ่อ มีการ เรียกมาสามารถเรียกมาเพื่อจะสอบสวน แล้วก็ ถ้าเห็นว่ามีความผิดจริงก็ เอ่อสามารถยึดใบขับขี่ได้หนึ่งปีแล้วอาจจะลามไปถึงแบบว่าเอ่อยึดลงยึดรถกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของทางตัวบริษัทที่เป็น บริษัทที่ตัวคุณพีทเนี่ยทำงานอยู่ก็มีการออกแถลงการณ์นะครับว่าแบบว่าโอเคอยู่นะ รับทราบเรื่องจากเพราะว่าเหมือนมันน่าจะเป็นข่าวใหญ่ของทางโซเชียลเหมือนกันเพราะว่า มันมีหลายๆกลุ่มของคนขับมอเตอร์ไซค์ที่ต้องการจะตามหาเจ้าตัวให้เจอนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีนัดรวมตัวกันไปที่บริษัทอย่างเงี้ยเหมือนบริษัทเขาก็เคลื่อนไหวว่าแบบก็ก็ถือว่าโอเคนะครับเหมือนว่ามา action ว่าแบบโอเคเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบนะตอนนี้พักงานอยู่ประมาณนั้นนะครับก็ เอ่อส่วนทางทนายแก้วก็จะแนะนำว่าเอ่อให้แบบผู้เสียหายหรือผู้ที่เคยมีเป็นกรณีกับทางคุณพีทเนี่ยให้ออกไปแจ้งความนะครับประมาณนั้นเพราะว่า มุมมองของอดีตตำรวจจราจรบอกว่าบางครั้งคลิปแค่นี้มันมันตัดสินกันไม่ได้มันต้องแบบเหมือนดูถนนมาทั้งเส้นตั้งแต่ขับเริ่มต้นเจอกันมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับแต่โดยรวมก็คือเหมือนว่า มีผู้เสียหายจากคลิปที่เจ้าตัวเขาลงเองเยอะมากนะครับประมาณนั้นแล้วก็มันก็ในรายการก็จะมีแบบคอมเมนต์ในเชิงลบว่าแบบก็มอเตอร์ไซค์ทำตัวเองงั้นงี้งั้นขับแช่ขวาทำไมแต่ก็ได้ความรู้ทางกฎหมายด้วยนะครับว่าแบบ เอ่อ เหมือนกฎหมายที่ออกมามันออกตั้งแต่ปีสองสองซึ่งตอนนั้นเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เครื่องมันยังไม่ได้แรงมากก็เลยแบบเอา หมวดหมู่ของมอเตอร์ไซค์ไปรวมกับรถบรรทุกซึ่งในปัจจุบันเนี้ยมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ช้าขนาดนั้น แล้วก็ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยถือเป็นยานพาหนะเหมือนถือเป็นรถเก๋ง อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนใช้แค่เขาใช้คำนี้นะว่าเหมือนเทียบเท่ากับรถรถยนต์ปกติก็คือสามารถวิ่งเลนกลางได้ประมาณนั้นนะครับก็ก็เลยเหมือนกับว่าก่อนที่จะแบบคนคนไทยส่วนใหญ่จะฝังใจว่ามอเตอร์ไซค์ห้ามห้ามอยู่ต้องอยู่ในเลนซ้ายซึ่งนี้ไม่ใช่นะครับผมก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะครับประมาณนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับทางผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ก็ไม่พอใจคุณพีทนะครับพยายามตามตามหาตัวกันอยู่แล้วก็ เอ่อต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้มันจะมีเจ้าตัวจะโดนอะไรหรือเปล่าเพราะตอนนี้คือโดนพักงานแน่ๆนะครับแล้วก็ทางกรมขนส่งก็จะมีเรียกสอบนะครับประมาณนั้นก็ ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ